สวัสดีค่ะ ก็อาทิตย์นี้ เอ่อโบไปซื้อของมาจะทำแยกเป็นสามคลิปนะคะ ก็คือเป็นซื้อของใช้ทั่วไปแล้วก็เครื่องเขียนแล้วก็ เอ่อสินค้าที่ซื้อจากร้านขายส่งแล้วกันนะคะ อืม อันนี้จะเป็นซื้อของทั่วไปนะคะ เป็นพวกของใช้แล้วก็วิตามินนะคะ ก็มาดูกันเลยแล้วกันค่ะ อ่า ชิ้นแรกนะคะ พอดีซื้อของชิ้นเดียวที่บูธก็เลยมาพูดรวมกันหมดเลย อันนี้เป็นวิตามินซี หนึ่งพัน มิลลิกรัมนะคะ อันนี้โบกะว่าจะซื้อมากินเพราะว่า เอ่อ เป็นค่อนข้างที่จะเป็นหวัดบ่อย ก็เลยมันก็มีผลนะคะ วิตามินซีกับอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าสาวนี่คงทำให้ผิวขาวด้วยการทานวิตามินซีนะคะ แต่ว่าจุดประสงค์หลักของโบคือทานเพื่อให้ เอ่อ เป็นหวัดให้มันน้อยลงค่ะ ก็ควรจะทานวิตามินซีเพิ่ม หนึ่งพัน มิลลิกรัมนี่คือมากที่สุดแล้วนะคะ เอ่อ จะต้องไปอ่านจากเน็ตดูนะคะว่า เอ่อ ทานในชีวิตประจำวันทั่วไปเราไม่ได้ป่วยเป็นโรคอะไรนี่ก็ทานแค่วันละหนึ่งเม็ดอาจจะพันหรือห้าร้อยมิลลิกรัมนะคะ มันมีหลายขนาด เอ่อ โบค่อนข้างที่จะเป็นหวัดบ่อยเพราะว่าตัวเองเป็นภูมิแพ้นะคะ อืม แล้วของบูธเนี่ย เออ มันมีอยู่สามยี่ห้อนะคะ โบเคยกินของเมกา ส่วน เอ่อ แบ็กมอร์เนี่ยโบไม่เคยกินเพราะว่าถามจาก เอ่อ เภสัชเนี่ยเขาบอกแนะ เอ่อ เขาแค่บอกว่าแบ็กมอร์ที่มันแพงไม่ใช่มันดีอะไรนะคะ แต่ว่าเมกาเนี่ยผลิตในประเทศไทย ส่วนแบ็กมอร์นำเข้ามันก็เลยได้เสียภาษี มันก็เลยแพงกว่าเมกาเท่านั้นเอง อืม โบก็เลยเคยกินเมกาแล้วก็เลยลองซื้อของบูธกิน แต่ของบูธแตกต่างกันตรงที่วิตามินซีเขาเป็นแบบสังเคราะห์นะคะ ไม่ใช่วิตามินซีธรรมชาติ เอ่อ โบเคยกินเมกาแล้วก็กินไม่หมดกระปุกหรอกค่ะ ยังไม่เห็นผลก็เลยขี้เกียจกินก่อน เอ่อ วิตามินซีมันก็เหมือน <laughs> ในความรู้สึกโบนะคะ มันเหมือนกับกินยาก็เลยขี้เกียจกินกว่าจะหมด เราก็ต้องกินทุกวันทุกวันใช่ไหมล่ะคะ เออ เมกาเนี่ยรู้สึกโบจะซื้อเป็นรุ่นหนึ่งแถมหนึ่ง อาจจะเคยมาพูดแล้วล่ะ กระปุกใหญ่คือ เม็ดมันใหญ่ด้วยอะ โบขี้เกียจกินก็เลย อันนี้เป็นแบบสังเคราะห์ แบบสังเคราะห์ ข้อดีของมันก็คือ วิตามินซีเนี่ยมันจะมีความ เอ่อ มีความเป็นกรดนะคะ เขาก็เลยบอกว่า เอ่อ ถ้าเราเป็นโรคกระเพาะก็ควรจะกิน ลองกินแบบสังเคราะห์ดู เพราะว่าความเป็นกรดของมันจะน้อยนะคะ โบก็เลยลองซื้อมากินดูของบูธ แต่ถ้าเกิดใครอยากได้กินแบบว่าวิตามินซีที่ เอ่อ เป็นสารธรรมชาติเลยก็แบ็กมอร์หรือไม่ก็เมกานะคะ ที่ ที่สองยี่ห้อนี้ที่โบ ว่าจะซื้อนะคะ แต่ว่ายี่ห้ออื่นเนี่ยโบยังไม่เคยเห็น เออ แล้วก็บูทเป็นสารสังเคราะห์นะคะ บูทจะไม่ใช่วิตามินซีธรรมชาตินะ ถ้าเกิดใครอยากลองซื้อมากินก็ลองไปดูนะคะ หรือไม่ก็อ่านหาความรู้จากอินเทอร์เน็ตก่อนว่าเราควรจะกินแบบไหน แต่ว่าโบเนี่ยเป็นโรคกระเพาะด้วยก็เลยลองซื้อของบูธที่เป็นแบบสังเคราะห์มากินดูนะคะ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะ ถ้าดีก็อาจจะมีกระปุกที่สองนะคะ นี้เป็นกระปุกใหญ่สุดราคาอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทหรือเปล่าโบไม่แน่ใจนะคะ ได้เก้าสิบเม็ดต่อหนึ่งกระปุกค่ะ ของบูธหมดไปเพราะซื้อมาชิ้นเดียวนะคะ ทีนี้เป็นพวกของใช้นะคะ พอดีโบซื้อจอร์นสันครบ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า แล้วมันจะแถมกระติกน้ำนะคะ มีสองแบบ โบก็เลยได้กระติกน้ำมาหนึ่งนะ เอ่อ จะโชว์ให้ดูแต่ลายแล้วกันนะคะ แป๊บนึงนะ ขอหยิบก่อน นี่นะคะ อันนี้จะเป็นลายกระต่าย อันนี้เป็นของแถมนะคะ มันมีอยู่สองลายโบก็เลยเลือกลายกระต่าย แล้วก็ตรงหัวมันจะเป็นหัวกระต่าย แบบนี้เลยนะคะ โทษทีไม่ได้เตรียมมาตั้งแต่แรกนะคะ เอ่อ ก็ซื้อครบ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะ โบซื้ออันนี้แบบไล่ยุงก็คือมันหาซื้อยากต้องไปซื้อในตัวจังหวัดขอนแก่นนะคะอ่า อันนี้เป็นสูตรป้องกันยุงค่ะ ก็ราคาค่อนข้างที่จะแพงนะ ตั้ง เก้าสิบสี่ บาทต่อหนึ่งขวดแล้ว มันขนาด เอ่อ ร้อยมิลลิลิตรนะคะ ก็หาซื้อยากค่ะ โบก็เลยซื้อมาสองขวดเลยกับตัวนี้ สามสิบห้า บาทนะคะ ก็เลยได้ เอ่อ ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็เลยได้กระติกน้ำมาใบหนึ่งนะคะ ส่วนอันนี้กะว่าจะไม่เอามาเช็ดหน้าก็เช็ดมือนะคะ ของจอร์นสันได้ยี่สิบแผ่นต่อหนึ่งห่อนะคะ แล้วก็นี้เป็น เบบี้ออยล์ไล่ยุงนะคะ แต่มันป้องกันได้ทุกสองชั่วโมง แต่โบอยากลองใช้ดู ถ้าถามว่าแพงไหม <laughs> โบก็ว่าแพงนะคะ เพราะว่ามันปริมาณแค่ร้อยมิลตั้งเกือบร้อยหนึ่งแน่หมดแล้วนะของใช้ ทีนี้ของใช้ เอ่อ ส่วนสุดท้ายนะคะ ก็คือจะเป็นแผ่นรองกัด โบซื้อมาทุกแบบค่ะ อันนี้ราคา ยี่สิบ บาท มีหลายแบบนะคะ นี่ก็แผ่นรองกัดด้านหลัง แล้วนี้เป็นแผ่ เอ่อ แผ่น แบบ เอ่อ ที่ซื้อรองเท้ามาหลวม เราก็ใช้ตัวนี้นะคะ นี่ราคา ยี่สิบ บาทเหมือนกัน นี่เขาไว้ใส่ตรงนี้ ส่วนชิ้นถัดไปก็เป็นแผ่นรองกัดแบบเล็กใส่ตรงมุมนี้นะคะ นี่เขามีวิธีใส่ให้ดูอยู่ อันนี้ราคา สิบแปด บาท ก็หมดแล้วอ่ะที่โบซื้อของใช้นะคะ ก็ขอบคุณที่รับชมไว้พบกันวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ